สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ หลายคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่แอดมินได้เผยแพร่คลิปหรือว่าลงคลิปลงไปส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่ารัฐบาลเอาเงินมาจากไหนลงทุนทำกิจกรรมต่างๆนะคะ วันนี้ได้โอกาสดีแอดมินก็เลยอยากจะมาขอแชร์เรื่องราวของรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับรัฐบาลค่ะ รัฐวิสาหกิจถือว่าเป็นกิจการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลและเอกชน โดยรัฐบาลถือหุ้นมากกว่า องค์การของรัฐบาลหรือหน่วยงานธุรกิจซึ่งรัฐเป็นเจ้าของหรือกิจการของรัฐ หรือบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ส่วนราชการองค์การของรัฐบาล หรือหน่วยงานธุรกิจของรัฐมีทุนรวมอยู่ด้วยเกินกว่าร้อยละห้าสิบค่ะวันนี้นะคะแอดมินขออนุญาตแชร์สาระดีๆก็คือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจโดยเฉพาะ สิบ อันดับรัฐวิสาหกิจของประเทศไทยที่ครองแชมป์นำส่งรายได้เข้าคลังมากที่สุดในช่วง หก เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จากแถลงการของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครแถลงผลการจัดเก็บเงินรายได้จากรัฐวิสาหกิจที่ต้องนำส่งคลังในช่วง หก เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงครองแชมป์นำรายได้ส่งเข้าคลังสูงสุดถึง สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท แซงบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ ที่ลงมาอยู่อันดับสองนำรายได้ส่งคลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท อันดับสาม ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นำส่งรายได้เข้าคลัง หกพันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท อันดับที่สี่ ธนาคารออมสิน ส่งรายได้เข้าคลัง ห้าพันสามร้อยสิบสาม ล้านบาท อันดับห้า การท่าเรือแห่งประเทศไทย ส่งรายได้เข้าคลัง สองพันหกร้อยสิบ ล้านบาท อันดับที่หก การไฟฟ้านครหลวง ส่งรายได้เข้าคลัง สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับที่เจ็ด ธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่งรายได้เข้าคลัง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท อันดับที่แปด การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ส่งรายได้เข้าคลัง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท อันดับที่เก้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่งรายได้เข้าคลัง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท และอันดับที่สิบ การประปาส่วนภูมิภาค ส่งรายได้เข้าคลัง เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และที่เหลือก็เป็นรัฐวิสาหกิจและกิจการอื่นๆนะคะ รวมเงินรายได้ที่นำส่งเข้าคลัง สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท หากจะย้อนไปดูระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมานะคะ มีการพยายามที่จะแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา ทั้งมีการปรับลดรายได้รัฐ เพิ่มเข้าส่วนลดในการแก้ไขตัวแทนจำหน่ายตัดโควต้าสลากนิติบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรคนพิการ ลดการผูกขาดต่างๆอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไทม์ไลน์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสู่การเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจอันดับหนึ่งที่ส่งรายได้เข้าคลังมากที่สุดของประเทศไทยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ รัฐบาลคสช.ในขณะนั้นได้เข้ามาบริหารประเทศ แล้วก็ประกาศแนวทางการปฏิรูประบบสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคาเอาไว้ สาม ระยะ โดยเฟสแรกประกาศกำหนดราคาขายสลากทั่วประเทศใบละ แปดสิบ บาทค่ะ พร้อมกับเพิ่มส่วนลดให้ตัวแทนจำหน่ายสลากเป็น สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาสลาก แปดสิบ บาท ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็ยังจัดชุดปฏิบัติการพิเศษกวดขันจับกุมผู้ค้าสลากที่ขายเกินราคาด้วยนะคะ แล้วก็มีโทษจำคุกแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งก็ยกเลิกการจัดสรรโควต้าสลากไม่ต่อสัญญาตัวแทนจำหน่ายให้กับนิติบุคคลที่ไม่ใช่องค์กรการกุศล หรือสมาคมคนพิการที่กำลังจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมปี ห้าแปด อย่างเช่นมูลนิธิสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สมาคมพนักงานผู้เกษียณอายุและตัวแทนจำหน่ายสลากรายใหญ่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รายเลยทีเดียวค่ะ และจากนั้นนะคะ รัฐบาลก็เพิ่มรางวัลเลขหน้า สาม ตัวเป็นครั้งแรกในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ และเฟสที่สองนะคะ ก็เริ่มดำเนินโครงการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยก็ได้นำโควต้าสลากที่ยึดคืนมาจากนิติบุคคลที่ไม่ใช่องค์กรการกุศลนะคะ นำมาจัดสรรให้กับตัวแทนจำหน่ายที่ลงทะเบียนไว้กับสำนักงานสลากนะคะ คนละ ห้า เล่ม โดยให้สั่งซื้อผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เปิดให้ตัวแทนจำหน่ายสั่งจองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสำนักงานสลากนะคะ จะจัดส่งสลากให้ผู้ที่ได้รับสิทธิซื้อจองผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทางไปรษณีย์ในราคาใบละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ ซึ่งก็งวดแรกก็คือเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสำนักงานสลากก็พิมพ์ออกขายเพิ่มเป็น สิบสาม ล้านใบต่องวดเป็นครั้งแรก จากเดิมเนี่ยพิมพ์สลากออกขายงวดละ สามสิบเจ็ด ล้านใบ แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาได้นะคะ ทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์สลากออกขายเพิ่มเป็นงวดละ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านใบ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มเป็นงวดละ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ล้านใบ โดยได้จัดสรรให้กับองค์กรการกุศลต่างๆนะคะ คาดหวังว่าราคาสลากที่ขายกันอยู่ตามท้องตลาดใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยจะปรับราคาขายลงมาเหลือใบละ แปดสิบ บาทค่ะ แต่ก็ปรากฏว่าสลากก็ยังขายเกินราคาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานสลากจึงพิมพ์สลากเพิ่มขึ้นอีก สิบ ล้านใบนำมาขายผ่านโครงการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ทำให้ปริมาณสลากที่พิมพ์ออกขายเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านใบต่องวด และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พิมพ์สลากออกขายงวดละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านใบ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิมพ์สลากออกขายงวดละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านใบ จากนั้นเป็นต้นมานะคะ ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พิมพ์สลากออกมาขายงวดละ หนึ่งร้อย ล้านใบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ถึงแม้ว่าสำนักงานสลากนะคะ จะพยายามแก้ปัญหาขายสลากเกินราคา ด้วยการเพิ่มปริมาณเข้าไปในตลาด โดยคาดหวังว่าปริมาณที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ราคาสลากลดลง แต่ก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ค่ะ เนื่องจากตัวแทนจำหน่ายเองก็ปรับกลยุทธ์โดยการไปตั้งโต๊ะรับซื้อสลากจากตัวแทนจำหน่าย ทั้งที่อยู่ในระบบโควต้า ระบบจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แบบเหมายกเล่มในราคา แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อใบ เพื่อนำมารวมเป็นหวยชุดขายใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งในขณะนั้นก็สามารถรวมหวยชุดได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ใบค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สำนักงานสลากก็แก้เกมอีกค่ะ โดยการปรับสูตรการพิมพ์สลากใหม่ให้เป็นแบบคละเลขภายใต้สูตร สองสองหนึ่ง พร้อมกับจัดพิมพ์สลากรวมชุด สอง ใบออกขาย เพื่อให้การรวมชุดทำได้ยากขึ้นค่ะจะเห็นได้ว่านะคะ มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาสลากแพงกันมานานหลายปี ด้วยการเพิ่มปริมาณเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ต้นตอของปัญหาสลากเกินราคาก็คือ การขายเปลี่ยนมือต้นทุนสลากออกจากสำนักงานสลากใบละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ กว่าจะถึงมือผู้บริโภคเอาไปขายต่อให้ยี่ปัวซาปัว บวกกำไรเข้าไปเป็นทอดๆ จนทำให้สลากเพิ่มเป็นใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ดังนั้นนะคะ แนวทางการแก้ปัญหาสลากเกินราคาที่ตรงจุดที่สุดก็คือทำอย่างไรไม่ให้มีการนำสลากไปซื้อขายเปลี่ยนมือกัน ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือสลากดิจิทัล เมื่อช่วงสิ้นเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่ประชุมบอร์ดสลากเนี่ยจึงมีมติเห็นชอบให้สำนักงานสลากดำเนินการจำหน่ายสลากดิจิทัลจำนวน ห้า ล้านใบในราคาใบละ แปดสิบ บาท ผ่านแอปเป๋าตังนะคะของธนาคารกรุงไทย ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ผลการจัดจำหน่ายเนี่ย สามงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากผู้ซื้อนี่ดีเกินคาดค่ะ สลาก ห้า ล้านใบ แม้ว่าจะเลขไม่สวยก็ขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่เกิน สาม วัน ซึ่งนับว่าสลากดิจิทัลที่นำมาขายคิดเป็นสัดส่วนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสลากที่พิมพ์ออกมาขายทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านใบต่องวดนะคะ ทำให้ที่เหลือเนี่ยผู้บริโภคก็ยังต้องการซื้อลอตเตอรี่หรือว่าสลากอีกใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเหมือนเดิมค่ะฉะนั้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอร์ดของสำนักงานสลากเนี่ยจึงเห็นชอบให้เพิ่มสลากดิจิทัลเข้าไปไม่เกิน ยี่สิบ ล้านใบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และแน่นอนนะคะ การเพิ่มการขายสลากดิจิตอลเข้าไปก็ยังขายหมดเกลี้ยงภายใน สาม วัน ฉะนั้นสำนักงานสลากจึงจะทยอยพิมพ์เพิ่มสลากดิจิตอลเข้าไปสู่ระบบงวดละ สอง ล้านใบไปจนกว่าราคาสลากใบที่ขายตามท้องตลาดจะลดราคาขายลงเหลือใบละ แปดสิบ บาทค่ะและสำหรับเฟสที่สามนะคะ แนวทางแก้ปัญหาสลากอย่างยั่งยืนและก็เป็นธรรม โดยสำนักงานสลากเนี่ยได้ดำเนินการยกร่างกฎหมายแก้ไขพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อเปิดทางให้บอร์ดสลากสามารถพัฒนาสลากรูปแบบใหม่ๆออกมาขายได้ ผลักดันจนกระทั่งพรบสลากกินแบ่งรัฐบาล สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาค่ะ ส่วนการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะคะ จากนโยบายเพิ่มปริมาณการพิมพ์สลากออกขายในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาจากงวดละ สามสิบเจ็ด ล้านใบ เพิ่มเป็นงวดละ หนึ่งร้อย ล้านใบในปัจจุบัน ทำให้สำนักงานสลากมีรายได้จากการจำหน่ายสลากและรายได้นำส่งคลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานสลากพิมพ์สลากออกขายงวดละ สามสิบเจ็ด ล้านใบ มีรายได้จากการจัดจำหน่ายสลาก สี่หมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท นำส่งรายได้เข้ากระทรวงการคลัง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ สำนักงานสลากเพิ่มปริมาณพิมพ์สลากออกขายเป็น ห้าสิบ ล้านใบ สามารถนำส่งรายได้เข้ากระทรวงการคลัง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท จัดว่าเป็นรัฐวิสาหกิจอันดับ สี่ ที่นำส่งรายได้เข้ากระทรวงการคลังมากที่สุดค่ะและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็เพิ่มการพิมพ์สลากออกขายเป็น หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านใบ รายได้ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท นำส่งรายได้กระทรวงการคลังสูงสุดถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท ส่งผลให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกลายเป็นรัฐวิสาหกิจที่นำส่งรายได้เข้าคลังสูงที่สุดเป็นปีแรกค่ะ แซงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจากนั้นนะคะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ครองแชมป์รัฐวิสาหกิจอันดับหนึ่งที่นำส่งรายได้เข้าคลังสูงสุดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้รายได้จากยอดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท สำนักงานสลากก็ยังสามารถส่งรายได้เข้าคลังอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำนักงานสลากก็สามารถส่งรายได้เข้าคลังถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะเป็นอีกหนึ่งสาระดีๆที่แอดมินอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบกันในวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ